สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ภูลมโลนะครับ วันนี้ วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับวันมาฆบูชานะครับ ก็เป็นช่วงสุดท้ายของ เทศกาลการท่องเที่ยว ภูลมโลนะฮะดอกพญาเสือโคร่ง บาน เห็นเขาบอกว่าอยู่ในช่วง แดงสุดท้ายแล้วนะครับ และนักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เวลา 16:44 น.นะครับ เราก็ถือว่าเป็นกรุ๊ปท้ายๆนะครับของวันนี้นะครับ เขาจะปิดกรุ๊ปประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ถ้าใครมาที่นี่ก็แนะนำว่าควรมาเที่ยวเช้าๆจะดีกว่านะครับ เพราะว่า จะได้ไปหลายแปลงนะครับ นี่เรามาผมมาถึงตรง ข้างล่างเนี่ยประมาณ 4 โมงเย็นเขาบอกว่าปิดพอดีนะครับเราก็ได้มาดูได้แค่แปลงเดียวนะครับ อากาศก็เย็นๆสบายนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะฮะ ส่วนใหญ่ต้องขึ้นมาบนนี้ก็ต้องใช้รถ กระบะนะฮะอย่างเดียวเท่านั้น ระยะทางก็ 20 โลนะฮะใช้เวลาเดินทางสัก 40 นาทีนะครับ